สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่ โอเชียน
วัตถุประสงค์นะครับในการจัดงานนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับ มาเจอหน้ากันนะครับ แบบตัวเป็นๆกันบ้างนะครับ แล้วก็เพื่อเพิ่มความสัมพันธ์นะครับ กันภายในนะครับ สร้างความสุขไปด้วยกันครับ
มีสองประเภทนะครับ ชายหญิงนะครับ ชายหญิง ส่วนประเภทที่ 2 คู่สวนะครับ 80 บวก แล้วก็มีรางวัลกองเชียร์นะครับ พิเศษตรงนี้ให้ครับ
วันนี้นะครับรางวัลรวบรวมมาทั้งหมด 64 รางวัลครับมูลค่าประมาณ 780,000 กว่าบาท
วันนี้ขอสักแชมป์หนึ่งครับ
สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ
Hero Champion Hero Champion สีส้มหลักฐานมั่นคง เก่งไม่กลัวเจอมั่วอย่าร้องละกัน
ก็
พบกับผมพิษณุอินกับ
ครับ
และคุณเอกชัยนพจินดา
อันนั้นตายไปแล้วครับพี่ครับ
เรามาแข่งขันกีฬากระชับมิตร
เราตรวจกัน 100% นะก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้ถ้ามีการตรวจสอบแล้วผ่านเราก็ไว้วางใจกันแล้วกันครับ
Run.
ตบอะไรกันขนาดนั้นครับไปโมโหโกธากันมาจากไหน ไม่ได้นะ ของจริงครับ แล้วก็ต้องบอกว่าพี่เจคนนี้ครับเป็นผู้
โอเค โตตานักกีฬาเก่งที่
เอาละครับอันดับไปครับอยู่ครับพยัง คุณ AIOT เป็นเสียเจ้าของหมู่บ้านครับคุณสันติคนงานหมู่บ้าน
ถ้าใครอันนี้คือช่วยสุดๆแล้วนะคะถ้าหากว่าใครที่ไม่สามารถพูดตามในคำได้หรือพูดผิดก็จะโดนระเบิดถังแป้ง ใช่ค่ะ
ถ้าพูดไม่ได้ตกรอบต่อโดนลงโทษเลยแน่นอน
บริษัทกำจัดจำกัดมหาชน
รอดหมึกหก เลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งโอ้ยรอดหมดเลย
หมีตาสอยหอยยายสีหอยตาสีหมียายสอย
โอ้ยเกมของเรานะครับผู้แพ้มาครับพิชิตได้หมดเลยนะครับเลยไม่ต้องลงโทษใครครับในวันนี้ก็ขอปิดกิจกรรมในวันนี้ครับกับทีมกีฬา Sport Day นะครับขอบ๊ายบายไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในโอกาสหน้าบ๊ายบาย